เนื้อหาหลังจากนี้จะมีการพูดถึงเรื่องราวของ Attack on Titan ดังนั้นจึงมีบางส่วนที่หยิบยกเนื้อเรื่องในอนิเมะและมังงะมาพูดคุยกัน ใครที่ไม่อยากโดนสปอย กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้ครับ เพื่อนๆที่ติดตามดูอนิเมะเรื่อง Attack on Titan กันอยู่นั้น หลายๆคนอาจจะเกิดข้อสงสัยนะครับว่า เฮ้ยทำไมตัวละครบางตัวอย่างมิคาสะหรือรีไวเนี่ยถึงได้แข็งแกร่งกว่าคนอื่นวะ แข็งแกร่งแบบผิดมนุษย์มนาเก่งแบบโอเวอร์นะครับ ก็เรียกได้ว่าพี่แกทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้เกรงกลัวต่อไททันเลยนะครับ ไล่ฆ่าไล่ฟันไททันตายไปนับไม่ถ้วนแล้ว วันนี้พวกเรา Anidex ก็จะมาไขข้อสงสัยรวมถึงขุดคุยที่มาของตระกูลแอคเคอร์แมนกันนะครับว่าเหตุใดพวกเขาถึงได้แข็งแกร่งกันขนาดนี้ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับพวกเรา Anidex ผมเลครับฮ่าฮ่าเพื่อนๆอาจจะไม่คุ้นเสียงแล้วก็สงสัยนะครับว่าผมนั้นเป็นใคร ก็ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ผมมีชื่อว่าเล เป็นหนึ่งในสมาชิกของช่อง Anidex นั่นเองครับ โดยผมนั้นจะมาเสิร์ฟข้อมูลเกี่ยวกับอนิเมะเรื่อง Attack on Titan และ One Punch Man ภายใต้ช่อง Anidex สารบัญอนิเมะนะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเพื่อนๆด้วย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็เราไปลุยกันเลยครับถ้าพูดถึงตระกูลในอนิเมะเรื่อง Attack on Titan แล้วล่ะก็คงจะหนีไม่พ้นตระกูลสุดแข็งแกร่งจนถึงกับขนาดถูกเปรียบว่าเป็นไททันที่ย่อขนาดลงมาจนตัวเท่ากับมนุษย์นั่นเอง และตระกูลที่ว่านี้ก็คือตระกูลแอคเคอร์แมนนั่นเองครับ ตระกูลแอคเคอร์แมนนั้นเป็นผลผลิตมาจากวิทยาการของเหล่าไททันซึ่งมีพลังและโดดเด่นในเรื่องการต่อสู้เป็นอย่างมาก อันเนื่องมาจากตระกูลแอคเคอร์แมนนั้นได้รับพลังบางส่วนมาจากไททันนั่นเองครับ ในอดีตตระกูลแอคเคอร์แมนนั้นได้เป็นเหมือนดังมือขวาที่คอยรับใช้ผู้ถือครองพลังราชาไททันจากรุ่นสู่รุ่นมาโดยตลอด ก็เรียกได้ว่ารบเคียงบ่าเคียงไหล่กับกษัตริย์ผู้ถือครองราชาไททันมาเนิ่นนานเลยทีเดียว โดยตอนแรกคนของตระกูลแอคเคอร์แมนนั้นก็จะเหมือนกับประชาชนคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละครับ แต่เมื่อถึงเวลาที่คับขันถึงขีดสุดแล้ว พลังของคนในตระกูลแอคเคอร์แมนก็จะตื่นขึ้นมาทำให้พวกเขานั้นมีพละกำลังและความสามารถในการต่อสู้เหนือกว่าคนปกติมากเลยทีเดียว คล้ายๆกับการปลดขีดจำกัดสายเลือดของตระกูลต่างๆในเรื่องนารูโตะนั่นเอง แต่สุดท้ายตระกูลแอคเคอร์แมนก็ได้ถูกกวาดล้างไปจนเกือบจะสูญพันธุ์แล้วครับ ซึ่งต่อไปนี้ผมก็จะขอเล่าถึงสาเหตุที่ตระกูลนี้นั้นถูกกวาดล้างนะครับ การจะเล่าถึงเรื่องนี้ผมก็ต้องขอย้อนไปเมื่อตอนที่กษัตริย์คาฟิสนะครับผู้ถือครองพลังราชาไททันคนที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าได้ย้ายมาตั้งถิ่นฐานที่เกาะสวรรค์เนื่องจากต้องการสงบศึกกับพวกมาเลและปฏิญาณกับตัวเองว่าจะไม่ไปลุกรานใครนั่นเอง โดยที่เขานั้นได้ใช้พลังไททันสร้างกำแพงขึ้นมาล้อมรอบเมืองที่เขานั้นปกครอง โดยเมื่อเขาสร้างกำแพงเสร็จเขาได้ยินคำขาดต่อคนในโลกภายนอกว่า หากคนในกำแพงนั้นถูกลุกรานจากคนภายนอก เขาก็จะใช้พลังของราชาไททันที่เรียกว่าพิภพคำราม นั่นก็คือไททันในกำแพงนับสิบล้านตนจะถูกปลดปล่อยออกมาและเหยียบย่ำคนทั้งโลกให้แบนราบ โดยในกำแพงก็จะมีชาวเอลเดียและตระกูลต่างๆอยู่รวมกันไปนะครับ จากนั้นกษัตริย์คาฟิสก็ได้เริ่มกำจัดและสั่งไล่ฆ่าตระกูลต่างๆในกำแพงยกเว้นตระกูลเอลเดียนะครับ และเหตุผลที่เขาต้องทำแบบนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการใช้พลังของราชาไททันเพื่อลบล้างความทรงจำของคนในกำแพงทั้งหมด แต่พลังในการลบล้างความทรงจำนั้นดันใช้ได้ผลกับแค่ตระกูลเอลเดียตระกูลเดียวเท่านั้น ตระกูลที่เหลืออยู่ที่ไม่ได้ถูกลบความทรงจำนั้นจึงถือว่าเป็นภัยต่อกษัตริย์คาฟิส เหตุผลที่เป็นภัยนั้นก็เป็นเพราะว่า กษัตริย์คาฟิสได้ปฏิญาณตนไว้ว่าตนเองนั้นต้องการความสงบไม่อยากให้คนในกำแพงนั้นไปลุกลานคนภายนอกซึ่งกษัตริย์คาฟิสนั้นก็กลัวว่าวันหนึ่งคนที่ไม่ได้ถูกลบล้างความทรงจำนั้นจะออกไปลุกลานคนภายนอกนั่นเองโดยคนที่ไม่ถูกลบความทรงจำนั้นได้รู้เรื่องราวตั้งแต่สมัยสงครามไททันทั้งเก้าได้รู้ความจริงและความเป็นมาของสงครามนั้นทั้งหมดในตอนนั้นกษัตริย์จึงเรียกประชุมขุนนางของตระกูลต่างๆในกำแพงนะครับถึงเรื่องที่เขานั้นจะทำการกวาดล้างตระกูลที่ไม่ได้ถูกลบความทรงจำแต่ก็มีอยู่สองตระกูลนะครับที่ไม่ได้เห็นด้วยต่อความคิดของกษัตริย์คาฟิสและหันมาต่อต้านเขาและตระกูลที่ว่านั่นก็คือตระกูลเอเชียและตระกูลแอคเคอร์แมนนั่นเองจากนั้นกษัตริย์คาฟิสก็ได้เริ่มกวาดล้างตระกูลที่ไม่ถูกลบความทรงจำพวกตระกูลแอคเคอร์แมนจึงได้หนีหัวซุกหัวซุนไปในที่ต่างๆของเมืองในกำแพงจนกระทั่งวันหนึ่งผู้นำของตระกูลได้เข้าพบกับกษัตริย์คาฟิสเพื่อทำสัญญาใหม่ว่าพวกเขานั้นจะไม่ปริปากพูดเรื่องในอดีตให้ลูกหลานฟังและผู้นำของตระกูลแอคเคอร์แมนในตอนนั้นก็ได้ยอมตายเพื่อให้กษัตริย์ฟิสได้เห็นถึงความตั้งใจในการทำสัญญาใหม่นี้จริงๆกษัตริย์คาฟิสในตอนนั้นก็ได้หยุดกวาดล้างตระกูลแอคเคอร์แมนไปแต่รุ่นถัดไปของกษัตริย์ผู้ถือครองพลังราชาไททันนั้นกลับไม่เห็นถึงความสำคัญของสัญญานี้และได้ทำการกวาดล้างตระกูลแอคเคอร์แมนมาเรื่อยๆจนคนของตระกูลแอคเคอร์แมนนั้นเหลือเพียงไม่กี่คนเท่านั้นเองครับจากนั้นลุงของรีวายนะครับอย่างเคนนี่แอคเคอร์แมนก็ได้ทำการหยุดกวาดล้างสงครามนี้ได้เหตุผลที่ต้องเรียกเขาว่าลุงของรีวายนั้นก็เป็นเพราะว่าเคนนี่นั้นเป็นพี่ชายของแม่รีวายนั่นเองที่เคนนี่นั้นสามารถหยุดการกวาดล้างนี้ได้ก็เพราะว่าเคนนี่ได้รู้จักกับอูริเลสซึ่งเป็นผู้ถือครองพลังราชาไททันอยู่ในตอนนั้นนั่นเองโดยทั้งคู่นั้นได้พูดคุยและเข้าใจกันดีจึงทำให้อูรินั้นได้สั่งยกเลิกการกวาดล้างตระกูลแอคเคอร์แมนไปในที่สุดเพราะว่าเคนนี่นั้นได้มาเป็นเหมือนคนสนิทของอูริเลสแล้วซึ่งหลังจากนี้เราก็จะมาดูกันถึงเรื่องราวของเงื่อนไขในการตื่นขึ้นของตระกูลแอคเคอร์แมนนะครับว่าคนในตระกูลแอคเคอร์แมนนั้นทำยังไงพวกเขาถึงจะสามารถแข็งแกร่งขึ้นมาได้โดยเดิมทีตระกูลแอคเคอร์แมนนั้นถูกสร้างมาเพื่อรับใช้และปกป้องราชาแห่งเอลเดียเพราะเหตุนี้เมื่อคนของตระกูลแอคเคอร์แมนถูกใครบางคนจูงใจหรือสั่งการพลังและสัญชาตญาณของนักรบก็จะตื่นขึ้นอีกทั้งจิตใจจะคอยติดตามและยึดติดกับคนที่ตนนั้นคิดว่าเป็นหัวหน้าอยู่ตลอดนั่นเองซึ่งตรงนี้เองก็น่าจะพอตอบโจทย์ได้ครับว่าทำไมมิคาสะและรีวายถึงได้แข็งแกร่งขึ้นมาโดยเราจะเริ่มที่การตื่นขึ้นของพลังในตัวมิคาสะนะครับว่ามันมีต้นเรื่องมายังไงโดยเหตุการณ์ที่พลังของมิคาสะนั้นได้ตื่นขึ้นคือในตอนที่มิคาสะนั้นยังเด็กครอบครัวของเธอได้อาศัยอยู่ในป่าแล้วก็มีพวกโจรนะครับได้เข้ามาในบ้านของเธอพวกโจรนั้นได้ฆ่าพ่อกับแม่ของมิคาสะพร้อมกับลักพาตัวมิคาสะไปแต่เอเลนในตอนนั้นก็ได้เข้าช่วยเหลือมิคาสะแต่ก็พลาดท่าให้กับโจรจนตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันนั่นเองครับเอเลนได้ตะโกนบอกให้มิคาสะสู้จนพลังของมิคาสะนั้นก็ได้ตื่นขึ้นและมิคาสะก็จัดการกับพวกโจรได้ในที่สุดจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเอเลนจึงได้เป็นเหมือน host และหัวหน้าในจิตใต้สำนึกของมิคาสะนั่นเองและมิคาสะก็จะคอยติดตามและช่วยเหลือเอเลนอยู่ตลอดครับดังจะเห็นในเหตุการณ์ต่างๆนะครับในตอนเด็กที่มิคาสะนั้นจะคอยช่วยเหลือเอเลนตอนที่เอเลนไปมีเรื่องกับคนอื่นนั่นเองต่อมาในส่วนของทางด้านรีวายเองก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่มีลักษณะแตกต่างกันออกไป และโหดเหี้ยมกว่ามากครับโดยเริ่มจากรีไวและเพื่อนของเขาสองคนนะครับที่มีชื่อว่าฟาและอลิซาเบธนั่นเองได้อาศัยอยู่ณเมืองใต้ดินในกำแพงจากนั้นมีเหตุการณ์บางอย่างนะครับที่ทำให้พวกเขานั้นได้เข้าไปอยู่ในหน่วยสำรวจของเออร์วินสมิธวันหนึ่งรีไวและเพื่อนของเขาก็ได้ออกไปสำรวจนอกกำแพงตามหน้าที่ของหน่วยสำรวจจนได้มีเหตุการณ์ที่เพื่อนของเขานั้นถูกไททันฆ่าตายต่อหน้าต่อตาทำให้เขานั้นโกรธจัดจนพลังแห่งตระกูลแอคเคอร์แมนในตัวเขาก็ได้ตื่นขึ้นและฟาดฟันไททันที่ฆ่าเพื่อนของเขาจนตายอย่างโหดเหี้ยมและในขณะที่รีวายกำลังเสียใจและเสียสติอยู่นั้นเออร์วินสมิธก็ได้เข้าพูดบางอย่างกับเขาจนทำให้รีวายนั้นตั้งมั่นว่าเขานั้นจะติดตามเออร์วินไปตลอดจากเหตุการณ์นี้ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าคนที่เป็น host หรือหัวหน้าในจิตใต้สำนึกของรีวายนั้นก็คือเออร์วินนั่นเองเหตุผลนั้นก็เป็นเพราะว่ามีบางคำพูดของเออร์วินได้สะกิดใจรีวายจนทำให้รีวายนั้นต้องคอยติดตามและช่วยเหลือเออร์วินตลอดไปส่วนกรณีของเคนนี่แอคเคอร์แมนที่เป็นลุงของรีวายนั้นไม่ได้ปรากฏนะครับว่ามีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้พลังของเขานั้นตื่นขึ้นแต่ host หรือหัวหน้าในจิตใต้สำนึกของเคนนี่นั่นก็คืออูริอย่างแน่นอนครับเหตุผลนั่นก็เพราะว่าอูรินั้นได้ทำการยกเลิกการกวาดล้างตระกูลแอคเคอร์แมนเพื่อเคนนี่เลยทีเดียวมันแสดงให้เห็นว่าทั้งคู่นั้นสนิทกันมากนั่นเองส่วนเรื่องที่ว่าตระกูลแอคเคอร์แมนนั้นต้องปกป้อง host หรือหัวหน้าของตนนั้นเป็นเพียงสัญชาตญาณทางสายเลือดนั้นอาจจะไม่ใช่ความจริงนะครับทั้งหมดนั้นอาจจะเป็นเพียงคำโกหกของเอเลนที่ไม่อยากให้มิคาสะและคนอื่นๆมายุ่งกับแผนการล้างโลกของเขาโดยอ้างอิงจากมังงะตอนที่หนึ่งร้อยสิบสองและหนึ่งร้อยสามสิบนั่นเองก็เป็นอันจบข้อมูลตระกูลที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างตระกูลแอคเคอร์แมนนะครับก่อนจะจากกันไปผมอยากจะถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆนั้นชอบใครในตระกูลแอคเคอร์แมนมากกว่ากันระหว่างสาวหน้าหวานที่มีซิกแพคอย่างมิคาสะหรือหัวหน้าตัวเตี้ยผู้รักสะอาดอย่างรีวายคอมเมนต์บอกเรากันได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมนั้นชอบรีวายนะครับเพราะว่าทรงผม undercut comma hair ของพี่แกนั้นเท่มากเลยทีเดียวก็คอมเมนต์บอกเราเพื่อแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยนะครับซึ่งถ้าข้อมูลที่ผมรวบรวมมานั้นผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ